คุณดิวไปไหน มาทำธุระที่โรงพยาบาลไม่กล้า เอาตัวยกกล้องขึ้นเท่าไหร่เลย แบบว่า พอดีว่า มีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อย ก็แค่นิดหน่อยอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See It อีกเช่นเคยนะคะ EP นี้เป็น Vlog EP ที่2นะคะว่าคุณดิวไปไหน ไปไหนเนี่ย ตอนนี้ก็คืออยู่โรงพยาบาลค่ะ โอเค เดี๋ยวถ้าเสร็จธุระที่โรงพยาบาลเดี๋ยวเราไปเจอกัน วันนี้เรามีนัดเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเมาท์มอยกันตรงโน้นเนาะ โอเค บ๊ายบาย อ่ะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ร้านกาแฟตรงข้ามกับโรงพยาบาลนะ มาเจอเพื่อน เพื่อนคนนี้ชื่อว่าโบนะ โอเค ก็มากิน แล้วก็เมาท์มอยเรื่องที่ว่า จะว่ายังไงดี เรื่องที่ว่ามาโรงพยาบาลนี่แหละ ไม่มีอะไรก็แบบ คือ วันนี้มาตรวจ ไม่ใช่เอดส์ค่ะ เป็นเหมือนประมาณว่า
มัน ไม่ใช่
ไม่ใช่มะเร็งอะไรล่ะ ก็คือเหมือนครั้งที่แล้วนะมันมีอาการแบบว่าหนาวสั่น อยู่ดีๆก็ไข้ขึ้น ก็เลยได้แบบเข้าโรงพยาบาลแบบ ฉับพลัน เขาก็บอกว่า เออ เป็นอะไรอ่ะ เป็นโควิดหรือเปล่า แล้วคือมันไม่ใช่ไง ผลตรวจมันเป็นลบ มันไม่ใช่โควิด แล้วทีนี้เขาก็เลยให้ยาพารามา ปรากฏว่า หาย อยู่ดีๆก็หายเลย ไอ้โรคแบบอยู่ดีๆสั่นหนาวอ่ะ มันหายไปเลย ก็เลย ให้ยาเขาก็ซักประวัติแล้วสันนิษฐานว่า ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ เขาก็ให้ยามาแล้วก็เหมือนประมาณว่า เล่าอาการแล้วอาการมันไม่แน่ชัด ก็ เขาก็นัดมาอีกทีก็คือวันนี้ มาตรวจเลือดอีกรอบหนึ่งว่าแบบมีเชื้อไหม เพราะว่าตอนที่ตรวจอ่ะมันมีการตรวจ เลือดกับตรวจปัสสาวะ ปัสสาวะไม่พบ แต่ว่า เลือดอ่ะมันมี เหมือนเป็นแบคทีเรียเข้ากระแสเลือด แบคทีเรียเข้ากระแสเลือด คิดดูสิ มันเลยมีอาการหนาวสั่นแบบ อย่างเงี้ย มันควรจะชักอ่ะ แต่ที่จริงมันไม่ใช่ไง เนี่ย ตอนแรกก็คือว่าที่จริงอ่ะเพื่อนอ่ะ จะไม่ได้แบบมาคุยกันอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลตรงนี้นะ แต่ประเด็นคือเหมือนนัดกับเทยเทยคือครู ที่สอน ว่า
อาจารย์คนเวียดนามเนาะ
เอออาจารย์คนเวียดนามว่าจะไปที่มอแต่
อ่า ที่มอไปคาเฟ่ที่มอ
เออได้ไปคุยกันอยู่นู่นแต่ปรากฏว่า
ใช่
เทย
อาจารย์ไม่สบาย
เอออาจารย์ไม่สบายอาจารย์กลับเลยไหม
อาจารย์กลับเลยอาจารย์ที่จริงอะอาจารย์
เหมือนได้ยินว่าอาจารย์เหวไปเลยอ่ะ
ใช่ที่จริงก็อาจารย์มาแล้วนะมาตั้งแต่วัน นานได้ก่อน2-3 วันแล้วอะพักอยู่ยูเพล็กซ์ยูอันนี้น่ะแล้วทีเนี้ยไม่สบายก็เลยทักมาก็เลยแบบว่ากลับร้อยเอ็ดเลย
อ๋อ อ๋อเออเออก็เลยสรุปก็ต้อง cancel ไปตรงนู้นก็เลยแบบเออโอเคงั้นมาตรงนี้ไหมตอนแรกนะว่าจะไปอีกร้านหนึ่งแต่ว่า
อืม มันปิด
มัน
น่าจะปิดถาวรแล้วนะ
ฮะปิดถาวรเลยเหรอ
คือดูแล้วแบบคือแบบมันไม่มีทำความสะอาดไม่มันรกมันเก่าแล้วอะ
เจ๊งเหรอ
ใช่ใช่ใช่น่าจะปิดถาวรเลย
นึกว่า
ดูสิคือของแบบ มันวางและเกะละกะไปหมดเลยอะ
เดาคือตอนแร
มันเหมือนล้างแล้วอะ
กนึกว่าปิด แบบ ปิดปีใหม่เอ้ยปีใหม่ไทยปิดสงกรานต์ไม่ใช่ใช่ไหม
อืม ไม่น่าใช่เพราะว่ามันเก่าแล้ว
อืม เอานะว่าไม่ได้ อืม
แต่ตอนเปิดอะปังมากเลยนะแล้วก็แบบเหมือนฮิตมากเลย
นั่นแหละตอนแรกว่าจะมาเขาเพิ่งเปิดได้ปีหนึ่งไหม
ใช่ อืมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคือก็ฮิตอยู่แต่ช่วงแรกๆคือน่าจะอะไรหลายๆอย่างแล้วมันก็ปิดลงเลยมั้ง
อ๋อ เมาหมอก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
อืม
อย่าให้ได้ดูนะอืม ไม่ดีไม่ดี
อันนี้สตรอเบอรี่โซดา
ขอบคุณค่ะ เออสตรอเบอรี่โซดา
เออ
ถ้าย้ายเสร็จกูอาจจะไปหามึง
อืม
ต่อ คิดว่า
อุ้ย มันมีอเมซอนด้วยมาใหม่
มีร้านกาแฟผุดมาใหม่สองร้านในโรงพยาบาลแต่ว่า เออ
อืม
บางทีก็ตอนนั้นยังคาดไม่ถึง
ไม่รู้ ไม่รู้อะ
ตอนแรกว่าจะไปร้านกาแฟข้างๆข้างๆโรงพยาบาลนี่แหละแต่ว่ามันปิดก็เลยว่าตั้งใจว่าจะไป ร้านกาแฟอเมซอนแต่ว่า
อืม
เออเห็นร้านนี้พอดีก็เลยแวะแม่งเลย <laughs> ใกล้ยังไงแวะเลย
แต่มันมีร้านหนึ่งอยู่ตรงอันนั้น
เอาจริงๆคือแบบ ไม่รู้ว่าร้านกาแฟในวารินมีกี่ร้าน
อ๋อไม่รู้อะไร
รู้เฉพาะที่แบบอเมซอนน่ะแล้วก็มีคิงคองก็อย่างว่าละปิดนี่ที่นี้คือปิดถาวรหรือว่าปิดสงกรานต์แล้วก็จะมาเปิดสงกรานต์ก็ไม่รู้ นะ
แต่มันมีร้านหนึ่งอยู่แถวแยกสามัคคีพนักงานน่ารักมาก
อืม แล้วแยกสามัคคี
ในเมือง
ร้านไหนเนาะ
เหมือนกันที่กูสั่ง
ร้านไหนเนาะ มีหลายร้านมากอะเมืองของเมืองอะ ก็มีอันนั้นจริงเนาะความคิดของตัวเองอะ
ก็มีแบบอากาศที่แบบป่วยๆหลายอันก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
มึงงอนไหม
อันนี้จัวมากเลย
ชัวร์บอก
คงงอด
ของกูงอน
อืม
แต่ว่าไม่ได้
อันนี้คือสั่งอะไร อ๋อถ้าดำมันจะมีหวานเหรอ
ชาดำคือชาไทย แต่ชาไทยมันใส่นม
อืม
เออแต่ชาก็คือชามะนาวแหละถ้าบีบมะนาวใส่ก็เป็นชามะนาวเข้าใจไหมแต่ว่าถ้าไม่ใส่มะนาวก็คือ
อ๋อ เข้าใจ มันจะเงาะมันจะหวาน
มันคือชาดำ
อ๋อมันจะหวานหวานใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้ว่ะน่ากินว่ะ
อืม สีมันเยียมันน้ำอมฤต ต้องมีฟองโซดาด้วย
เออ
<laughs> ฟองโซดา อันนี้ก็คือแบบว่าตอนแรกว่าจะแบบ มากินชากินอันนี้แหละกินชากินอันนี้แล้วก็แบบ มาแบบแนะนำร้านแต่ว่าร้านมันไม่รู้จัก ชื่อร้านอะไร รู้แต่ว่า ร้าน นิชิ มึงกูอ่านกลับหลังใช่ไหมมึงชินิชินิร้านชิน มันอ่านมาชิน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 
ชิมไม่ใช่ชิม ไม่ใช่
ร้านอะไรวะ ก็เป็นร้านเล็กๆหน้ามอ ก็ไม่ อืม แต่ว่า ร้านหนึ่งอยากแนะนำ อยู่หน้าโรงพยาบาลสรรพสินเป็นแบบอารมณ์แบบคาเฟ่ลับ กูไปแบบบังเอิญ
อืม
เข้าไปเพราะว่าแบบเหมือนกูไปทำธุระเรื่อง ต่อพรบ และแบบมันก็แบบนี้เลย
โอ้
เป็นโถงใหญ่แล้วแบบ มีแต่บาร์ซิกิมีแต่
วีน่าไปว่ะ
อีตาอีตาบาร์ซิกิคือแบบแล้วคือแบบ
น่าไปน่าไป
มีทุก generation แบบคุยเรื่องการผ่าตัดคุยเรื่องอะกูไปนั่งแบบเหมือนคนบ้าคนเดียว
อืม
จนกูแบบเจน จนเหงาเหงาแห้งอะนะจนตอนนั้นเจนยังไม่ ได้เข้างาน
อืม
เจนกูทำยังไงดีกูแบบว่ากูเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กูเหงามากเลยกูอยู่คนเดียวแบบจะตั้งแบบนี้ก็ไม่ได้เข้าใจไหมเพราะว่ามันติดหมอหมอเยอะมาก
อ่า
แล้วแบบมีแต่หมอแล้วแบบถามว่า เชือกอันอร่อยไหมก็ มึงเห็นเถื่องแบบ มึงก็จะแบบ
อืม
ที่
แต่แบบ
ได้
อ่า
น้ำดื่มได้แล้วแบบอารมณ์แบบ feel แบบผับ
อืม
ในร้านนะมึง feel แบบผับ แต่งแบบแต่งเหมือน warehouse แต่งมัน warehouse แต่ว่ามันมีเหมือนข้างในมันจะเป็นเหมือนแบบ private มากอะเป็นล็อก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 เออมันมีความเป็น
อืม อ๋อ
private อะ แบบเหมือนหมอมานั่งประชุมเคสผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยนะมึงกูแบบ
เออเนาะ
นั่งฟังกูก็แบบอ้าวเอาแล้ว มึงฟังไม่รู้เรื่อง แต่แบบหมอก็แบบมีตั้งแต่เจนแบบเจนเหมือนหมอใหม่ไปจนถึงหมอแบบแก่
อืม
แล้วกูเจอแบบหมอมึงมาแบบชุดผ่าตัดนะ
อ๋อ
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงมาชุดผ่าตัดเลย
ชุดเขียวเลยเหรอ
มึงมาหมดเลยมีทุกแบบ
อืม
ก็พอๆกับไอ้เนี่ย แต่ว่ากูรู้สึกว่ามีนั่นดีกว่า
อืม
แต่ว่าหาที่จอดรถยากถ้าว่าโรงพยาบาลใหญ่ หาที่จอดรถตรงร้านนะยากแต่ว่า มันจะเป็นคาเฟ่ลับที่จริงเนี่ยตั้งใจว่าจะไปร้านเจ๊ม้าม่วงรู้จักปะ
อ๋อแค่มีร้านด้วยเหรอ
มี คนอุบลมันตรงนี้แหมอยู่แถวๆ
ร้านอะไร
โรงพยาบาลใหญ่ แต่คือกูไม่รู้จักชื่อละกูก็ตั้งใจว่าเออคงจะอยู่แถวๆหน้ามอหน้าโรงพยาบาลอะไรอ๋อไม่ใช่จ้ะ ไม่ใช่
น่าจะอยู่โซนนั้นมากกว่าแต่ไม่อยู่ตรงไหน
เออมันใช่มันจะอยู่โซนนั้นเพราะว่ากินมะม่วงเหรอ
เออ ไปกินบ้านมึงได้ไหม
มึงจะมาเยี่ยมมึงจะเข้ามาเล่นบ้านกูไหมล่ะ
เออ
เออเออจะ
ทำมะม่วงกินไหมล่ะ
กูมีมะม่วงอยู่ข้างบน จะยำมะม่วงเหรอ กูยังกินได้แค่แบบจิบๆเอง
อันนี้จัวมากทั้งคลิปเลยอ่ะ ของมึง
มึงเอาหลอดมาจิ้มแล้วมันตูดตรงนี้ดู
ถ้าเป็นโควิดก็ตายทั้งสองคนเลย
<laughs> ถ้างั้นกูก็ นานแล้วแหละเพราะกูก็ไปกินแบบมีกับอีเจ๊เหมือนกัน
โอ้ แต่เนี่ยคือความจัวมันหายไปแล้วนะของกูที่แรกคือแบบจัวมาก
โคตรจัว อือหือ
อันนี้คือไม่จัวแล้วนะเพราะว่ากูผสมกันแล้ว
แต่ โอ้โหนี่ขนาดไม่จัวนะ
อืมตอนนั้นคือแบบ ครั้ง
คือบอกจริงๆนะถ้าไอจัวเนี่ยมันของกูอะโอเคกูไม่ได้มีปัญหา
อืม
เพราะกูกินจัวอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่า
จัวแต่ว่ามันก็ต้องมีหงอดด้วยมันถึงจะอร่อย
เอออันนี้มันมีแต่จัว
เออนั่นแหละ
อืม
อันนี้อะไร
เสื้อก็มีเสื้อแบบแนวฮาวายอันนั้นก็สดก็เท่ไม่ไงคือแบบมึงต้องเข้าใจว่าแบบอีผู้หญิงข้างในมันเป็นแอปของ จุเออหาดกวงเออไม่ใช่ กวกอะไรนะ
จุ้มกวกเหรอ
เออมันเป็นจุงกวกไม่ใช่หานกวก มันเป็นของจุงกวกแต่ว่ามันแต่
อืม
แอปนี้มันข้อเสียมันก็มีข้อเสียมันก็คือพวก
อืม
ที่เป็นธุรกิจแบบแนว handmade อ่ะ จะโดนอีนี่แหละ ออกมาทำแล้วมันลง แล้วก็แบบ no money
ตอนนี้ก็ไม่มีหนี้เหมือนกันนะกู ความจนมันครอบงำ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเจอกันที่บ้านแล้วกันบ๊ายบาย
โอเค หลังจากที่ เรา ไป พบปะเพื่อน แล้วทีนี้ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู คือตอนนี้ก็คือเพื่อนก็คือมาอยู่ห้องแล้วนะคะ เห็นไหมอ่ะ
ไม่ต้องจ่ายขนาดนั้นก็ได้มั้ง
ไม่ไงก็คือว่าตอนแรกอ่ะ คือเราอยู่ร้านคาเฟ่ถูกไหมแล้วทีนี้เราก็แบบ เหมือนพูดคุยเสร็จแล้วแล้วก็แบบว่าโอเคเรามาห้องกันเลยดีกว่า ก็คือก็มาห้องมาอยู่ ก็มานี่แหละ มา ปาไม่เชิงว่าปาร์ตี้มะม่วง <laughs> ไม่เชิงว่าเป็นปาร์ตี้มะม่วง แต่ว่าแบบ ก็ นานๆเพื่อนมาห้องทีก็นี่แหละ ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่พบกันใหม่ในโม EP หน้านะคะ ไม่รู้ EP หน้าไม่แน่ใจว่าจะไปไหน ก็ต้องรอดูกันนะคะ โอเค มึง ขึ้นมาข้างบนหน่อย bye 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 มา bye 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 ก่อน มา bye bye พบกันใหม่นะคะ